ปลานิลใหญ่ครับ โอ้ใหญ่มากเลยครับตัวนี้ นึกว่าไม่โดน นี่ พี่น้อง ดูไซส์ครับ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิง เป็นการหาอยู่หากินด้วยชีวิตจริง อาจมีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม ผู้ที่รับชมควรมีอายุ 18 ปีขึ้นไป ฝากกดติดตามช่องพรานป่า เอ็นเจ ด้วย
ครับ ก็จะออกไปยิงปลาครับ งงเลยครับ <laughs> แว่นก็ใส่ไว้ในนี้ดีครับ ห้อยไว้หน้ารถ ละเอียดเลยครับ งงเลยว่าหักได้ไง โอเคครับ ตอนนี้เราก็ซ่อมแว่นเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็ผมเสียดายครับ เลนส์เขาดีมากเลย มันมองชัดดีครับ สวัสดียามเย็นครับ ก็ มาหายิงปลาครับ ก็เหมือนเดิมครับ หมายนี้หมายเก่าเราแต่ไม่ได้มานานละ ดูครับพี่ตั้ม มาก่อนพักใหญ่ละได้มา2แต้มแล้วครับ บนต้นไม้นะครับ เดี๋ยวเราจะดูตรงนี้ โอเค พร้อมแล้วลุยครับ เดี๋ยวขึ้นปืนกัน โดนปะล่ะ <laughs> ปลากระดี่ลอยอย่างนั้นเลยวะ ว้ายตกแล้วฝน โมเมะโมเมะโมเมะแล้วครับ ยังไม่ได้ยิงสักนัดเลย นะพี่ตั้มลงมาจากต้นไม้แล้วดูปลาพี่ตั้มกันดีกว่า โอ้ตัวสวยอะ นู่นดูปลาพี่ตั้ม โอ้2แต้มที่สวยเลยครับนี่ครับ แกมาก่อนครับ
มาปุ๊บยิงปั๊บปั๊บ
<laughs> ได้2ตัวเลย เดี๋ยว
มันลอยตรงนั้นละสองมาตรงนี้4-5 ตัว ไอ้ตรงนี้จะมืดไม่มืดนะมันถึงจะลอยเหี้ยบางทีตรงนี้
นี่ซ่อมมาครับอุดไว้ก่อน <laughs> เอาไว้ใช้ชั่วคราวฉุกเฉิน นี่ก็หมอใหม่ครับ ระหว่างรอฝนลินครับดูปลากัน ตัวสวยด้วยนี่ นั่นแน่นอน เดี๋ยวเปลี่ยนใส่เชือกหมานครับ เชือกหมานอยู่ไหนในถุง <laughs> นี่ครับมาก้อนครับซุ่มมาก้อนเลยโอ้โห2แต้มที่สวย ตัวดีว่ะ โอเคครับได้เวลากลับบ้านนะครับ ก็ผลงานเราวันนี้นะครับก็นี่ครับ2แต้มครับ สวยๆนะครับฝีมือพี่ตั้มนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ใครมายิงกันใหม่นะครับ ก็มองไม่เห็นละ ไปโอเค โอ้โหเชือกขาด โอ้เสียดาย ลูกดอกไปแล้ว1ลูก โอ้โดนครับโดนแล้วครับ ไม่รู้ปลาอะไร โดนแล้วโดนแล้ว โดนแล้วโดนแล้ว ฝึกยิงปลาพุดครับ ครั้งแรกครับ มีดำๆมาใต้น้ำไม่รู้ปลาอะไรครับ เดี๋ยวดูกัน ลื่น โอ้ ปลาอะไรเนี่ย สีดำด้วยโอ้ปลาตะเพียนครับ มาแล้วครับแต้มแรกแล้วครับฝึกยิงปลาพุด เพียนตัวดีด้วย <laughs> โอ้ตัวดำเมี่ยมเลย แม่นๆครับ ก็ยิงไปครั้งแรกก็ ไอ สายรีดมันสั้นนะครับยิงไปปุ๊บขาดหมดหลอดเลยโอ้โห นี่ก็ได้มาแต้มแรกก็ละ โอเคครับมีกำลังใจแล้วมันมาแล้วครับ มาแล้วมาแล้วไซส์สวยด้วยนี่ ใหญ่กว่ามือผมอีกนะครับ มาแล้วมาแล้วมีกำลังใจแล้วครับ โอเคเดี๋ยว ยิงต่อนะครับเผื่อมีตัวอีก โอ้โหดอกขาด โอ้ตัวใหญ่ด้วย โอ้ โอ้ขาด2ลูกแล้วครับวันนี้ครับ เจ๋งเลย โอเคครับตอนนี้ก็ได้เวลากลับบ้านแล้วครับ ก็ได้มา1แต้มนะครับหมดขึ้นแล้วครับปลาเรา ก็จ้องนานนะครับ มีตัวขึ้นแต่มันไม่ลอยครับ มันขึ้นตีน้ำไม่ใช่ครับ แล้วก็เมื่อกี้ เห็นใต้น้ำนะครับไม่รู้ปลาเลยน่าจะเป็นยี่สกนะครับยิงไปก็ลูกดอกขาดนะครับ ก็วันนี้ เสียลูกดอกไป2ลูกเลยครับ อย่างดีได้มา1แต้มครับ เรียบร้อยครับแห้งแก๊กเลยครับมุนมดเต็มเลยมดดำขึ้นแล้ว นี่ครับ ตัวก็โอเคอยู่ครับตัวนี้ พอได้ไปต้มเค็มตอนเย็นครับ โดนครับโดนโดน โดนครับโดนนึกว่าไม่โดน ดูปลาเลยดิ โดนโดนโดน โอ้นิ่งไปเลยครับตอนแรก โดนแล้วโดนแล้ว ไม่รู้ปลาอะไรครับดำ โอ้ ปลานิลใหญ่ครับ โอ้ใหญ่มากเลยครับตัวนี้ นึกว่าไม่โดน นี่ พี่น้อง ดูไซส์ครับ โอ้โห ผมก็ไม่โดนตอนแรกครับนิ่งๆครับ โอ้ มันครับ อุ้ย แกะยากจัง โอ้ฝนก็ตก โอ้ยเดี๋ยว ปลาดิ้น นี่ครับ มันครับ โอ้ ดูมือนะครับ นี่ครับ ตัวนี้น่าจะเป็นโลนะครับ ไซส์โลเลยครับ ตอนนี้ฝนก็เริ่มแรงขึ้นแรงขึ้นนะครับ เดี๋ยวถ้าตกแรงกว่านี้เราจะกลับบ้านนะครับ ตอนนี้ก็ได้มา1แต้มแล้วครับ เดี๋ยวรอดูก่อนมีตัวลอยป่ะ โอเคครับ ตอนนี้เรากลับมาถึงบ้านนะครับ ก็จะมาชั่งปลาให้ดูนะครับ โล2ขีด แต่ปลาไม่ค่อยอ้วนนะครับ ถ้าอ้วนหน่อยน่าจะมีเกือบ2โลแล้วไซส์เนี้ย เนี่ยโล2ขีด ก็ถือว่าคุ้มค่าอยู่ครับ ยิงที่แรกก็โดนเลย
คลิปนี้ก็ขอลาไว้เพียงแค่นี้ครับผมจากทีมงานพรานป่า เอ็นเจ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า